สรัชชังสเสนังสะพันธุงนรินทังปริตานุภาโว
สัทธาราคตุติ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิคิตจิตาปริตังพนันตุ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ผู้มีเมตตา จงแผ่ไมตรีจิต ด้วยคิดว่า ขออานุภาพพระปริตร จงรักษาพระราชา ผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน พร้อมด้วยราชสมบัติ พร้อมด้วยพระราชวงศ์พร้อมด้วยเสนามาตย์แล้วอย่ามีจิตฟุ้งซ่านตั้งใจสวดพระปริตรสมันตาจักวาเรสุ อัตตราคาชันตุเทวตา เทพยดาในรอบจักรวาลทั้งหลาย จงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้ สัทธัมมังมุนิราชาสสุนันตุ สักขโมกทัง จงฟังซึ่งพระสัทธรรม อันให้สวรรค์และนิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเจ้าแห่งมุนี สักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะกาเมตรุวนาคาเนเคหวตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยกกันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ขอเชิญเหล่าเทพเจ้า ซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพก็ดี รูปภพก็ดี และภูมิเทวดา ซึ่งสถิตอยู่ในวิมานเหนือยอดเขา และเขากาดก็ดี ในอากาศก็ดี ในเกาะก็ดี ในแว่นแคว้นก็ดี ในบ้านก็ดี ในต้นพฤกษาและป่าชัดก็ดี ในเรือนก็ดี ในที่ไร่นาก็ดี และยักษ์และคนธรรพ์ และนาคซึ่งสถิตอยู่ในน้ำและบนบก และในที่อันไม่เรียบราบก็ดี ซึ่งอยู่ในที่ใกล้เคียง จงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้ คำใดเป็นคำของพระมุนี ผู้ประเสริฐท่านสัตบุรุษทั้งหลาย จงสดับคำนั้นแห่งข้าพเจ้า ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม